ซ้อมเบิงพี่น้อง เอ๊ะ แกทำอะไรของแกวะไปดูวะเดี๋ยวพวกแกหน่อยแกทำอะไรของแกพี่ทำอะไรอ่ะ
นะ
ทำอะไร
เราจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนดูป้ายทะเบียนนี่ดูป้ายทะเบียนน่ารักไหมนะ
ป้ายอะไร อะไร
ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียน
อ๋อ
เปลี่ยนป้ายทะเบียน
มันเก่าแล้วเหรอ่ะ
อืมมันมันก็ไม่เก่านะ แต่มันดู
มันหลวมเหรอ
เบบี้ไป เขาบอกว่าน่ารักไปไงก็เลยจะเปลี่ยนเออเลย
อ่ะลักไป เปลี่ยนป้ายไหนไหนป้ายไหน
เลยว่าจะเปลี่ยน
จะได้มาจากไหน
นี่ไงกำลังแกะแกะไม่ได้สักทีเนี่ย
นี่ เออ
ไม่มีมีดไม่มีอะไรแกะกับเขาเนี่ยโอ้พี่สมุดไปเลย
สมทบทุนมาแล้ว
ว่าแต่สมุด
อ่ะทำสิพี่
คนสุรินทร์ทีวีมาช่วยแกะนะครับ
แกะแกะ
นี่ไงแกะนี่ครับ
จะเปลี่ยนป้ายด้วยวันเนี้ย
เปลี่ยนป้ายเปลี่ยนป้าย
มาเปลี่ยนไกลด้วยนะ มาเปลี่ยนที่สีเกตนี่
เปลี่ยนถึงสารแม่นี่ ให้แม่แตะสารแม่นี่เป็นพยาน
อืม อืม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูไหมดูยังว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน
แกะแค่นี้ มันไม่ได้แกะยากเลย แกะออกเฉยๆมันไม่มี
รู้ไหมทำไมถึงต้องเปลี่ยนเห็นไหมเห็นไหม
มันไม่ต้องใส่ขอบ
เห็นไหมนี่
แน่
ป้ายทะเบียนต้องเป็นของเขา
แต่แววแววก็ต้องมีประวัติ
เอ้ย
เสื้อก็เสื้อเขา
เสื้อกับเสื้อเขา
กรอบนี่ก็สั่งทำพิเศษบ่
อ่าต้องสามทำพิเศษครับ
นี่เนาะติดสติกเกอร์อย่างดี
นี่
อันนี้สนใจติดได้ไหมนี่
นี่ติดสติกเกอร์อ่ะแล้วยังมีอันนี้ด้วยนะ
แฟนพันธ์แท้ แฟนพันธ์แท้ได้ไหม
อ่าแฟนพันธุ์แท้ต้องมีสติกเกอร์นะ
เออ
แฟนพันธุ์แท้ต้องมีสติกเกอร์ ต้องมีนะ
ที่
ป้ายทะเบียนรถนะครับ แล้วก็เสื้อนะ เสื้อด้วยนะ
ต่อไปจะทำอะไรอีกอ่ะ
นี่กระเป๋าก็มี
นี่เปิดบริษัทอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้กระเป๋าไม่พอนะแล้วมีแก้วน้ำด้วยนะ
โอเค
เออ มีแก้วน้ำเลย
อ่าเดี๋ยวน้องจะเอาไปลง TikTok Shop ให้
อ่า
ตัวนี้ทิ้งเลยใช่ไหมตัวนี้
ฮะตัวไหนบัวบัวบัวเก็บไว้ที่อย่างเนาะ
บอก
อืมเก็บไว้อ่าใส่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 ง่ายนี่
โอ้ยเนาะ ใช่ใช่ใช่
เออ ใส่ยังไงหัวหน้านี่นี่นี่
ใช่ยังไง
ไหนลองกดเข้าไปเลยตัวนี้ไม่ต้องใช้แล้ว
เอา บัวบัวบัวแม่นบ่
อ่ะท่านไม่อยากได้ไปติดรถตู้บ่หรือจะจะหรือจะทำเหมือนเขา
โอ้ผมต้องคนสุรินทร์ทีวี ผมต้องใส่ตรงนี้ว่าคนสุรินทร์ทีวี
เอาแกนบ่
เออ
บ่แม่น
ตัวตัวต้องใส่
บ่แม่น
อ้าว
พี่นิ้วติ
บอไม่เอา
อ่า
มันจะมีพี่นิ้วข้างบนเด้มีพี่นิ้วข้างบน
ไหน
ตรงนี้เป็นคุณประวัติ
เอา
อ่าคุณประวัติทีวี
เอออยากได้ไหม
อยากได้ไหม
เนี่ยจะไปใส่รถตู้ให้
ไม่เอา โอ้ผมเจอคนสุรินทร์ทีวี ไม่ใช่บอกคุณประวัติบ่นี่
เอออ่า
อะไรครับนี่เป็นป้ายทะเบียน
อ๋อ
เอาวิธีการสวมใส่ง่าย ๆ
อ่ากดกลักกดกลัก
ราคาเท่าไหร่
นะ
ยี่สิบบาท
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
มันมันไม่ใช่ใช่ของมันเปล่าพี่เสด็จ
นี่ลองกดเข้าไปกดเข้าไป
ไม่ถ้ากดไม่ได้เดี๋ยวมันจะหักเนี่ยงานมันหัก
มันคนละล็อกพี่ มันคนละเขี้ยว เนี่ยจะเอามาใส่กับบริษัทอื่นได้ไง
คนละเกี้ยวใช่ไหมคนละเกี้ยวก็แกะเลย
แกะแกะออกแกะออก
แกไงอ่ะ
นะแกะออกก่อน
ก็แกะ ไหน
อย่าลืมด้วยนี่สิแกะนี่แกะป้ายนี่สิเป็นจังไดออกเลขอยู่บ่ล่ะ
แกะ
แกะจะไดนี่ตัวนี้ผมก็ยังงงๆอยู่นี่ มันติดก้าวบ่ข้างในนี่เฮ้ยจังได
อยู่ข้างหลังไหมไม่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 แกะนี่ขอบนี้นี่นี่นี่งะ
โอ้นี่ข้างหลัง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 มีน็อตข้างหลังมีน็อตข้างหลัง
ไม่บอแมนก่อนนี้ออกก่อนแล้วจะขันน็อต
นี่นี่น็อตมันนี่
นี่นี่
แกะขอบออกแกะทะเบียนออกก่อนแล้วค่อยขันน็อตเออฮู้
เออยังจะบอก
แกะตัวนี้ออกก่อน
เอาแกะเอาก่อน
ไหนไขพ่วงไง
เออเออเออระวังหักระวังแตกเบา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 แปะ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 
เออ ไม่เราต้องเปลี่ยนขอบล่างก่อน ขอบในก่อน
อ่าเปลี่ยนกรอบในก่อน
อืม หรือเปล่า
ใช่ต้องเปลี่ยนกรอบในก่อนแต่ว่าว่าว่าผมว่าต้องหากุญแจเบอร์สิบอีกแล้วเนี่ย
มีบ่ล่ะ
โอ้ยมันเป็นสามเอ็ม
โอ้ผู้ใดผู้ใดเอาสามเอฟ
สามเอ็มติดเหรอ
นี่นี่มันต้องแกะตรงนี้ออกก่อน
มันถึงแบบมันถึงแบบ
แกะเลยแกะเลยมันเป็นกาวเฉย
โอ้
ใช่ครับแล้วก็ขันขอบออก
เสียยากเหมือนกันกลัวกลัวมีดมันกลัวมันบาดระวังนิดนึงเออ
เออเพราะเราต้องเปลี่ยนขอบอยู่แล้ว
โอ้มันติดสามเอ็มไม่คอยติดสามเอ็ม
บอนี่มันติดเนี้ยไปเอาเบอร์สิบมา
แล้วอีกนิดหน่อยน็อตเบอร์สิบด้วยน็อตเบอร์สิบด้วย
แตกสามตัวแน่นอนงวดนี้
แตกครับรถแอดแตกเลยครับ แตกป้ายทะเบียนแตกเลย
เออ
แตกหมด แตก แตกหมด แตกหมด นี่ยังเลยงวดนี้ให้มันแตกเด้อให้มันแตกจังซี่เด้อให้มันแตกตรงนี้แหละ แตกตรงนี้อืมแตกบ่นี่
เปลี่ยนเอง
แปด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 
เปลี่ยนเองครับ
นะ
เดี๋ยวผมต้องมาลุ้นกุญแจอีกเบอร์สิบน่ะ มีไหม
โอ้สุพ่อเขาบ่เปลี่ยนให้ สุพ่อเขาบ่เปลี่ยนให้
บ่ต้องติดก็ได้ ถ้าพูดถึงน่ะ
เกะอยากไปสี่
ผมไปขนน็อตมาตั้งแต่สีขอรภูมิหมดนะนี่
อันนี้นะ
ครับ ดูนี่ เพื่อมาเปลี่ยนป้ายโดยเฉพาะนี่
นายรถควันสุรินทร์ทีวีให้ด้วย นี่ครับใส่ตัวทีได้ แม่นแล้วถูกต้องนี่นี่นี่มาตรฐานได้ค่าแรงอยู่ดอกหัวหน้ามือนี่
ค่าแรงเท่าไหร่ครับ
ค่าแรงเอาค่าแรงนำบ่
ครับ
เออเดี๋ยวหัวหน้ามันจะเลี้ยงเขาอยู่ดอกมือนี้เลี้ยงไปให้เพิ่น
โอ้ เดี๋ยวเว่ากันก่อนเขาสิเอาค่าแรงจักบาท
เอาบอกกลมหนึ่งครับ
เอาก็
เอาค่าแรงกลมหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืม
เดี๋ยวสิบอกเด้อเดี๋ยวสิบอก
ค่าแรงกลมหนึ่งนะครับ
เออวันนี้อยู่กันยาวครับผมอยู่กันยาวแกงนี่
อยู่กันยาวครับ
เพราะว่ามืออื่นมีอุ้งอิงมืออื่นมีอุ้งอิง
ค่าแรงกลมหนึ่ง
หงหญิงอีก
มืออื่นมีอุ้งอิง
อ่า
อันนี้มาอยู่นี่เลยบ่นี่พอดีจะได้นอนแถวนี้เลยนี่
ต้องใส่ดิผูกเป้นอนเดี๋ยวนี้ละ
เออ
อ่านี่ก็ถอดก่อนได้เนี่ยโอ้มันติดแบบเอ็มตัวถึงว่าเขาแบบ
เห็นบ่ครับพุ่น
มันบหลุดสักเทื่อเนาะ
นี่ได้
มันดีอยู่เนาะ
นี่ได้สนับสนุนจากรถคันพุ่นเด้อพุ่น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 เห็นบ่ <laughs> เอาเสร็จเสร็จแน่เสร็จเสร็จแน่อาจารย์พวงเสร็จดอก เดี๋ยวเพิ่นไปล่างอัดฉีดทีเดียว
หลังอาฉีดเอากับพ่อ
เดี๋ยวเรียวแม่มันสิมืดแล้วมันสิบ่มีแสงถือหู้บ่ล่ะถือเป๊ะเอาใครบาทนี่ได้ได้เพิ่นสิได้ค่าแรงอยู่มื้อนี้อ่ะ
อืม
แท่งมันถือหู้เด้
แทงแทงให้มันถึงหู้กันนะ
เออ แท่งมันถือหู้
เขาบอกว่าผมแทงบ่ใครเกียงอยู่
แมน
อืมเลยมาแทงกัน
เปิดเปลี่ยนเลขทะเบียนเด้เปลี่ยนป้ายทะเบียน
อืม
งามอยู่เนาะ
อืมงามงามงามระออระออระออ
สมมติงามบ่ งามอยู่เนาะ
ระออเฮ้ย
ดูว่างวดหน้าแกจะเปลี่ยนอะไรอีก งวดเมื่อกี้ก็ใส่แก้วแล้ว งวดนี้ก็เปลี่ยนป้ายทะเบียนน่ะอืมไอ้ประวัตินี่แกมีลูกเล่นเยอะ
คุณประวัติวันวิน
แกก็เปลี่ยนเรื่อยๆนะ
อืม
ยกเว้นเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะ แกไม่ค่อยเปลี่ยน
เปลี่ยน
อะไรนะ
เปลี่ยนผู้สาว
เปลี่ยนศึกษาที่
แกไม่เคยเปลี่ยนเลย
เออ มีแต่มีคนเดียว
มีคนเดียว
นี่ผู้ใดเนาะ
เปลี่ยนป้ายดีแยกเนี่ย
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปงามงามๆ
เร็วๆแสงมันสิมืดแล้ว
มันสิเนี่ยบ่เห็น
เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่างามปานใด
เออไม่เห็น
อืม
อ่า
แม่นบ่
แมน
อ่า
อ่า
โอ้ไป
เอากดต่อไปประเทศนี้
เฮ็ดจังซี่ติ
อืม แมนกล็อกเอาให้มันดังกล็อก
บ่แม่นบ่แม่นใจบ่แม่นใจอันนี้ก่อน
ขันเนียนย่างเนียนย่างโยกเบิ่งก่อน เออนั่นเอานี่ใส่เองถอดเองครับ
ใส่อันนี้ก่อน นักเลงพ่อครับ
อืม โอเค
เบี่ยวหน่อยหนึ่งงัด
งัดเอง
บอบอ
จุดเบี่ยว
ไม่ไม่เดี๋ยวใส่คอไปก็ได้
เอาใส่คอเข้าไป
อืม กดกดขอบเข้าไป
โอ้ยเนาะ
โอ้ มีกาวสามเอ็มมาติดหน่อยหนึ่ง
ผมมี 93M ติด
บอบอเดี๋ยว
ให้
ไว้นะครับ
ค่อยไปติดมือหลัง
มันสูงๆให้มันสูงๆให้มันสูงๆให้มันอยู่สิเออ นี่แหละอ่ะ
สลัดสลัดนี่คนอยู่น้ำรถมันสิลงล็อกพอดีเลยคือแจกไหมพี่จะแจกไหมถ้าถูกสามตัวจะแจกป้ายทะเบียนไหม
ก็จะทำป้ายทะเบียนเจ็ด
เออทะเบียนแจก
เออเดี๋ยวผมจะไปติดของผมด้วยเด้อผมจะไปติดด้วยอ่ะมีอันเดียวบ่มีคู่เดียวบ่
นี่ชุดเนี่ยเราสั่งมาชุดเดียวปกติเขาให้สั่งมาสามพันไม่รู้จะสั่งไปใส่รถใครครับ
โอ้เออบ่ให้รถทีมงานเลย หัวหน้าก็ได้ เออ
เข้าไหม
ครับบ่
อืมต้องเคาะมันมันต้องใช้พลังต้องใช้พลัง อ่ะข้างบนด้วย ตรงนี้
ต้องย่ำเด้พี่น้องต้องย่ำเด้นี่ย่ำแล้วย่ำอีกเด้
ย้ำนะครับต้องย้ำ
มันดังกรอกให้มันดังกรอกให้มันดังกรอก
ใส่เองหลุดเองนักเลงพ่อเลยครับถ้าแล่นไปเก็บได้ทะเบียนเอามากรุณาส่งคืนน้ำ
ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดติดตกข้างทางก็เก็บให้แน่เด้อ
เออ เออ
นะครับ
เพราะว่ามันมีซื้อแล้ว
มีซื้อแล้ว
ลืมใส่เบอร์โทรเด้เขาโทรตามบ่พอลืมเจ้าลืมอย่างหนึ่งเจ้าลืมใส่เบอร์โทรหัวหน้า
ลืมใส่เบอร์โทร
นี่นี่ต้นนี้ดุนต้นนี้ดุง
ลืมพี่ เจ้าลืมใส่เบอร์โทรใจซอยเบอร์โทรบ่ได้เก็บได้เขาอยู่โทรน้ำได้อยู่
อ่าแล้วโอเค
เอา
ถ้าดังป๊อกก็ได้โยแท้
ถ้าผู้ใดเก็บได้ ถ้ามันล่วงมันหล่นก็ติดต่อมาทาง inbox ให้เพิ่นเด้อครับ
ติดตาม
จาก Pnewssurin Thailand นี่ล่ะนี่
ตาม inbox ในเด้อนะ
เออ
นะครับ ผู้ใดที่เห็นป้ายตกนะครับ
ได้
เห็นป้ายชื่อนี้ตก
ใส่เองอะ
คุณประวัติคุณประวัติ
นะครับ นะครับก็
อืม
พีนิวข้างบน
นี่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 
นี่ในเด้อนะครับ
อืม
อ่า
ส่งมาให้เด้อครับ ติดต่อมาเพื่อเห็นป้ายตก
งวดนี้อย่าลืมงวดนี้อย่าลืม
อืม
งวดนี้อะไรลืม
นี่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 เคาะให้แล้วนี่
นะครับ
เคาะเคาะตรงนี้อ่าเคาะตรงนี้เนี่ย
ก็ไอ้ งวดที่แล้วอัดเป็นนักพูด
อืม
ห้าแปด
อืม
งวดนี้ที่มาบ่แปดแปด
อืมเอา
นะงานมาเบิ่ง
ฝากติดตาม กดใส่กดกระแส
ครับผมบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
ไปก่อนครับผ
บ่มีหยังเฮ็ด
มเออ
บ่มีหยังเฮ็ดให้เบิ่งก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ
อ่าไป
เอาแค่อันเดียวเห็นบ่นี่ อันเดียวบ่
เอาฝากฝากบ่ล่ะ อันเดียว
อันเดียว เดี๋ยวให้ผมอ่านมันก่อน ผมอ่านถือบ่นี่
เอาพิษกี้เขากี้ก็ก่อน
กำลังว่ากำลังสิว่าคน
เบื้องหลังเบื้อง.